เอามานิทานพันดาว ขอเพลงกันนภัทรมาเร็วค่ะ
เพลงนี้
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่ และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
ไฮปลาร้าแตกเลยอ่ะเจอเสียงกันนภัทรเข้าไป
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน
ไหนไม่มีครู
หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการก็เพียง
โอ้อย่าเลยนะครับ ผู้หญิงคนไหนก็เหอะ
เท่านั้น
อย่าให้กันถือกีตาร์แล้วร้อง
ไม่
จริง
ข้างๆหูนะ
อาจหาเหตุผลข้อไหน
ถ้าไม่อยากหลงนะฮะคาถาคุณแผนคนนี้
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน
<laughs> ป้องนวัดก็เหนื่อยอ่ะเอางี้แล้วกัน
ทุก ระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร
มาแล้วท่อนฮุกค่ะ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐา
นุ้ยเราไปเรียนร้องเพลงดีกว่า
น ของหัวใจ
ถ้ามันจะได้รุนแรง damage รุนแรงขนาดนี้
พันครั้งก็ยังจะขอ
นี่เขาพรสวรรค์
ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้
พรสวรรค์อะไรสมัยเรียนเพื่อนในวงบอก
เธอ
โอ้โห
ทั้งวงอ่ะข้างหลังเนี่ยลุ้นให้กันจะตายเพี้ยนเปล่าวันนี้
โอ้โห
ใครวะ
วงสวนกุหลาบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เก่งมากเลยอ่ะ
ไอ้ปู โอเคปูโอ้
นิทานพันดาวครับ
สุดยอดกัน
ตายละ
ต่อไปเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
มา พี่แท่ง
แฟนไม่มาแฟนไม่